วันนี้เราจะพาไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกัน ใครจะเดินขึ้นก็เดินขึ้นไป แต่ฉันไม่ขึ้น ฉันยอมเป็นคนพิการหนึ่งวัน โอ้ ดูลูกฉันสิ ลูกฉันชอบมากเลยนะเนี่ย โอ้โห
ขึ้นรถไฟฟ้าบน
เราได้กดลิฟต์ขึ้นไปบริเวณชั้นสอง และแล้วเราก็ถึงจุดหมาย รถไฟสายสีเหลืองตอนนี้ให้บริการฟรีจะมีเจ้าหน้าที่ให้บัตรแบบนี้มาให้เรา เราขึ้นจากสถานีศรีกรีฑามุ่งหน้าไปซีคอนสแควร์ จะต้องลงสถานีรถไฟฟ้าสวนหลวงรเก้าและก็มีเจ้าหน้าที่แนะนำการเดินทาง
ไฟฟ้านะ
มีอะไรบ้างครับ
รางรถไฟฟ้า
อ๋อ เป็นรางรถไฟฟ้านะครับ โอเค
รางรถไฟฟ้าจะมา
ต้องรออยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ เพราะว่าประตู
ไหน
ยังไม่เปิด
โอเค
บางที่มันจะเปิดบางที่มันจะเปิดแต่บางที่มันไม่เปิดให้
อืม
จะมีมอนิเตอร์คอยบอกว่ารถไฟฟ้าจะมาภายในกี่นาที
หนึ่งรถไฟฟ้าจะมา เปิดแดงพร้อมให้ไว
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระหลังเส้นเหลืองพร้อมกับหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออกก่อน ขอบคุณค่ะ Attention, please queue up behind the yellow line as indicated and allow other passengers.
เราได้นั่งหน้าสุดของรถไฟฟ้า แต่เอ๊ะ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองไม่มีเจ้าหน้าที่ในการขับ ขับเครื่องโดยระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมด รอบข้างเรามองไปด้านซ้าย โอ้โห สูงเสียดฟ้าจริงๆสำหรับท่านใดที่กลัวความสูงแนะนำหลับตาตลอดทาง มาดูหน้าลูกชายฉันสิสนุกขนาดไหน และเราใช้เวลาประมาณ 15 นาที ก็ถึงที่หมาย สะดวกรวดเร็วและที่สำคัญฟรี ตอนนี้รถไฟฟ้าให้บริการฟรีจนถึงสิ้นเดือน คืนบัตร และเดินออกไป พอถึงซีคอนสแควร์แดดค่อนข้างร้อนทางซีคอนสแควร์มีร่มบริการให้ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ คืนเป็นที่เรียบร้อย
ถึงที่ซ่อมจะแลแล้วครับ
วันนี้ไตเติ้ลเดินทางโดยรถไฟฟ้าสายสีอะไรคะ
เหลือง
เย้ ไปเรียนกัน